Preview. Preview.
อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกันในวันอังคารนะฮะ YouTube เด็กเก็บบอลแล้วก็ดูสกอร์แล้วก็ทีเด็ดบายป๊อปทุกคนเลยนะฮะวันนี้คุณป๊อปวีระพลนะฮะ คัดคัดมาใหม่ฮะคัดมาใหม่ฮะหน้าตาตลกหน่อยนะครับโอ้โหต้องใช้ช่างส่วนตัวเลยครับก็ตอนนี้ คุณสุภาพสตรีอาจจะไม่ทราบนะครับว่าผู้ชายมันจะอะไรกับแค่ตัดผมนะฮะ เอ่อผู้ชายอาจจะไม่เข้าใจเวลาผู้หญิงไม่ได้สระผมไปกินหมูกระทะแล้วผู้หญิงหัวจะคันเนี่ย สุภาพสตรีจะหงุดหงิด แต่ผู้หญิงอาจจะไม่เข้าใจว่าผู้ชายทำไมต้องตัดผมคุณผู้ชมเชื่อเชื่อไหมครับที่เป็นผู้หญิงนะฮะผู้ชายเนี่ยนะครับถ้าผมมันยาวเกินสามเดือนเนี่ยครับมันจะเซ็ตเซ็ต ไม่ได้เลยคือมันจะเละหน้ามันจะ เละเทะแล้วตอนนี้ barber ปิด ผมต้องให้คนที่สนิทกันที่แบบเชื่อใจเนี่ยตัดผมให้ผมปิดหน้ากากสองชั้น ตัวเองสองคนตัดอีกสองเพื่อตัดนะลำบากกันนิดหนึ่งนะครับอ่ะวันนี้เอ่อเมสซี่เปิดตัวเรียบร้อยนะฮะกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับค่าเหนื่อยให้หกแสนห้าหมื่นเลยนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆผมละเห็น แฟนบาร์ซ่าที่รักรักรักมากก็ยิ่งแค้นมากก็ไปถล่มด่าเขากันว่าเนี่ยน้ำตาจระเข้ เอ่อที่ร้องไห้มาก่อนหน้านี้แต่สุดท้ายก็ไปรับเงินเดือน หกแสนห้าหมื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออบอกว่าไอ้ที่บีบน้ำที่ร้องไห้นะบีบน้ำตานะ มันคนละเรื่องนะผมว่านะคือโอเคเสียใจที่ไม่ได้ไปต่อบาร์ซ่ามันก็ มันก็เขาเรียกว่าอะไรผูกพันน่ะแต่มันก็ต้องเดินต่อไงตอนนี้ไปเปิดตัวกับเปเชจะให้ร้องไห้เหรอใช่ไหมฮะ มันก็ไม่ได้ไงอ่ะวันนี้ไปลุยกันเลยครับวันนี้มีฟุตบอล เออคาราบาวลีกครับลงสนามมาเพียบเลยนะครับแล้วก็มียูฟ่าซุปเปอร์คัพด้วยที่เชลซีเจอบียาร์เรอัลนะครับผมไปที่คู่เล็กก่อนแล้วเดี๋ยวมาวิเคราะห์เชลซีกันคู่เล็กวันนี้นะครับโอ้โหเมื่อวานเซาท์ฟอร์ซิตี้เสมอกับ ไอเวลูนี่ได้ ดาร์บี้เคาน์ตี้เสมอ สามสาม นะฮะโอ้คู่นี้ผมเราตกใจเลยได้ไงขออภัยด้วย วันนี้ผมมั่นใจโคเวนทรีครับช้างกระทืบโรงนะสมัยก่อนถ้าใครดูฟุตบอลทันนะ ก็คือโคเวนทรีวันนี้ฮะ จะเจอกับนอร์ทแฮมป์ตันซึ่งลีกต่างชั้นกันวันนี้โคเวนทรีชนะหนึ่งลูกกำไรแล้วรออะไรนะครับไม่เชื่อไปลองไปดูโปรแกรมวิเคราะห์บอลก็ได้เล่นหุ้นต้องมีโปรแกรมวิเคราะห์หุ้นเรามีโปรแกรมวิเคราะห์บอลให้คุณผู้ชมเสิร์ฟไปถึงบ้านใครอยากได้ขอลิงก์เข้ามาในในไลน์ได้เลยนะครับทุกคนเล่นไลน์อยู่แล้ววันนี้โคเวนทรีชนะอาจจะอาจจะยิงไม่เยอะนะครับอาจจะชนะไม่ หนึ่งศูนย์ ก็ สองหนึ่ง เช่นเดียวกับ Queen's Park Rangers ครับ Rangers ผมเพิ่งเห็นเขาเล่นกับแมนยูแล้วเล่นดีมากเพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมมั่นใจว่า Queen's Park Rangers จะเอาชนะเลตันโอเรียนได้นะครับเพราะฉะนั้นคาราบาวคาราบาวลีกครับรอบนี้พรีเมียร์ลีกไม่เตะนะครับสองคู่นี้ครับไปที่โคเวนทรีกับ Queen's Park Rangers นะครับในขณะที่ยูฟ่าซุปเปอร์คัพบอลอะไร ยูฟ่าซุปเปอร์คัพก็คือการเอาแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกมาเจอกับแชมป์ยูโรปาลีกแชมป์ ยู ซี แอล ปีที่แล้วปีที่ผ่านมาก็คือเชลซีชนะแมนซิตี้ส่วน บียาร์เรอัลก็คือแชมป์ยูโรปาลีกที่ชนะแมนยูในการดวลจุดโทษนะครับพูดถึงชื่อนี้แล้วหงุดหงิดนะฮะเพราะฉะนั้นครับคืนนี้เจอกันตีสอง มี บี อิน Sport ทูวิชั่นถ่ายทอดสด ผมว่าเชลซียังเป็นต่ออยู่นะครับทูเคิลเล่นบอลแบบนี้เก่งมากครับในการที่แบบนัดเดียวจอด รับแน่นๆแล้วสวนทีเดียวคมๆและตอนนี้นะพวกกองหน้าหรือว่าปีกทุกคนเนี่ยไม่รวมแทมมี่อับราฮัมอาจจะไปชัวร์ๆนอกนั้นถ้าใครยังอยู่สู้ต่อเนี่ยต้องทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับเพราะลูกากูกำลังจะมาแล้ววันนี้ผมเชื่อว่าอาจจะไม่ยืดเยื้อครับจะจบที่เก้าสิบนาทีครับและเป็นเชลซีเป็นแชมป์ครับจะปราบ บียาร์เรอัลได้อาจจะยิงไม่เยอะเหมือนกันอาจจะ หนึ่งศูนย์ ไม่ก็ สองหนึ่ง เหมือนกันเพราะฉะนั้นสามคู่นี้ครับ YouTube เด็กเก็บบอลดูสกอร์และทีเด็ดไปป๊อปนะฮะผมให้เชลซีโคเวนทรีและ Queen's Park Rangers ครับจัดไปสามคู่วันนี้ครับในวันพุธนะฮะใครอยากตามประเด็นใหญ่ๆที่ไม่ใช่เรื่องของถ้าวิเคราะห์บอลต้องดูต้องดูช่องนี้แต่ถ้าเป็นประเด็นใหญ่ๆพวกค่าเหนื่อยแพงที่สุดในโลกสถิติไปตามได้ใน TikTok ชื่อผมป๊อปวีระพลครับขอบคุณครับ